สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับเซ็ตไทยเปิดแล้วแล้วก็บวกขึ้นมาได้นิดเดียวครับ
ค่ะ
หนึ่งจุดสามห้า จุดดัชนีอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง จุด
ค่ะ
ส่วนคนละครึ่ง
อ่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับหุ้น <laughs> แต่ว่า
สิทธิ์ล่าสุด ไม่เกี่ยวกับหุ้นเลยแต่ว่าเป็นเรื่องที่คนสนใจแน่ๆ
ใช่ค่ะอ่าไปดูล่าสุดกันหน่อยนะคะเหลือสิทธิ์อยู่สิบสองล้านสิทธิ์นะคะสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นไม่ต้องรีบแต่เร็วๆก็ดี
อ่า อื ม แต่เกินครึ่งไปละต้องต้องรีบแล้วล่ะครับผมว่าต้องรีบแล้วล่ะนะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะอ่า
โอเคอ่ะทีนี้เราจะพูดคุยกับคุณเทิดศักดิ์
ค่ะ
ทวีธีระธรรมรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์เอเซียพลัสกันต่อเลยนะครับพี่เทิดศักดิ์สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เซ็ตไทยเปิดมาได้บวกเล็กๆนะครับพี่เทิดมองตลาดวันนี้ยังไงครับในภาพรวมครับ
ครับ จริงๆ ถ้าดูจากสภาพแวดล้อมเนี่ย ผมว่าน้ำหนักค่อนข้างจะไปทางบวกนะครับอันแรกเนี่ยจริงอยู่ว่าคนอาจจะรอดูตัวผลการประชุมเฟดนะครับว่าเราจะออกมายังไงนะครับแต่ว่า
อืม ครับ
indicator ที่ออกมาเนี่ยนะครับผมเห็นสองตัวนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะโอเคก็คือว่า
อืม
bond yield เนี่ยยังถูกกดลงอยู่นะครับ แล้วอันที่สองนะครับ
อืม
ถ้าดูเม็ดเงินที่ flow มาสู่ประเทศในในตลาด emerging market เนี่ยยังเห็นการไหล flow เข้านะครับซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงนโยบายการเงินเนี่ยผมคิดว่าสองภาพนี้จะไม่ปรากฏนะครับ
ครับ
แล้วก็
อืม
อีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าไปดูตัวเงินเฟ้อนะครับ สูงก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าไปเทียบกับฐานที่มันต่ำผิดปกตินะครับ ในช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ยังสามารถที่จะดูแลได้อยู่นะครับ ขณะที่ตัวการว่างงานเนี่ยก็ยังสูงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นองค์ประกอบพวกนี้เนี่ยเราเชื่อว่าสุดท้ายนะครับเฟดคงยังไม่ได้ทำอะไรกับตัวทิศทางนโยบายการเงินนะครับ อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
อืม
มุมบวกอันแรกนะครับ อันที่สองเนี่ยถ้าดูในประเทศนะครับ ก็มีประเด็นเรื่องของตัว infrastructure ที่ออกมานะครับ ล่าสุดเนี่ยก็เป็นสายสีม่วงใต้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเม็ดเงินก็ประมาณสัก เจ็ดจุดเจ็ดแปด หมื่นล้านบาทนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ก็มีตัวรถไฟทางคู่นะครับประมาณแสนกว่าล้านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็น sentiment เชิงบวกนะครับ ที่อาจจะออกมาแล้วกลางๆนิดนึงก็คือว่าเรื่องโควิดในบ้านเรานะครับจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ
อือฮึ
อาจจะเป็นอะไรที่สูงอยู่นะครับ แต่ว่ามันกระจุกตัวนะครับ และ ยี่สิบสี่ จังหวัดไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับ แต่ว่าอาจจะมีความกังวลเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของตัววัคซีนนะ
ค่ะ
อืมครับ
ครับที่ การกระจายเนี่ยอาจจะมีการสะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับแต่คงต้องดูไปอีกระยะหนึ่งนะครับ
อือฮึ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ารวม factor พวกนี้เข้าด้วยกันเนี่ย ผมกำลังคิดว่าน้ำหนักเนี่ยน่าจะมีค่อนข้างจะไปทางบวกครับ เพราะฉะนั้นตัว Index
ค่ะ
อืม
เราเชื่อว่าน่าจะยืนอยู่ที่สูงได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่ทะลุ
ค่ะ
หนึ่งหกสองห้า ขึ้นมาได้เนี่ย
ค่ะ
ผมมองว่าภาพหรือว่าโอกาสที่จะวิ่งไป pace ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า หรือพันโทษครับ หนึ่งพันหก
พันหกร้อย
พัน
ร้อยสี่
สี่สิบ
หกร้อย
สิบห้า
ค่ะ
ครับ
นะครับ หรือว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างมากครับ
อืมค่ะทีนี้มาดูเป็นรายกลุ่มสักนิดหนึ่งนะคะเมื่อกี้พี่เทิดบอ
อืม
ครับ
กว่าในบ้านเราก็จะมีเรื่องของโครงการลงทุนของภาครัฐนะคะอันนี้ในกลุ่มรับเหมากลุ่มก่อสร้างนี่เป็นยังไงบ้างอะคะในช่วงที่ผ่านมาราคาก็เห็นขึ้นมาพอสมควรนะคะเป็นจังหวะไหมคะ
ครับก็จริงๆเราเห็นกระแสการเก็งกำไรที่เข้ามานะครับในกลุ่มพวกรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเยอะมากพอสมควรนะครับทั้ง
ค่ะ ค่ะ
ซี เค นะครับ ไอ ที ดี นะครับแล้วก็ตัว สเต็ก นะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าจะเข้าไปนะครับเรามองว่าไปหาตัวที่ดูแล้วขึ้นน้อยหน่อยนะครับ
ค่ะ
อืม
หรือพูดง่ายว่า laggard นะครับแล้วก็ยังเห็น backlog ที่ค่อนข้างหนาแน่นเนี่ยผมมองว่าตัว สเต็ก นะครับก็ยังเป็นอะไรที่มีโอกาสนะครับที่จะเห็นการเก็งกำไรเนี่ยเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าข้างเคียงอีกเส้นหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเป็นพวกรถไฟฟ้านะครับใต้ดินนะครับและเป็นโซนที่ต่อจากบางซื่อเนี่ยก็อาจจะเห็นแรงกระแสนะครับที่เป็นบวกมากับหุ้นอย่าง บี เอ็ม เนี่ยได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ากระแสพวกนี้เนี่ยยังน่าจะไปได้อยู่ครับ
ครับครับมีนักลงทุนถามถามหุ้นเข้ามาเยอะพอสมควรครับ อย่างเขาถามเรื่องหุ้นปันผลที่ปันผลสูงสูงในช่วงนี้ ผมขออนุญาตไม่ลงไปรายตัวเขาเขาถามว่าคำแนะนำสำหรับหุ้นปันผลสูงสูงแบบนี้พี่เทิดประเมินยังไงคิดว่าน่ายังน่าลงทุนอยู่ไหมครับ
แต่จริงๆถ้าหากว่าเป็น long term investor นะครับผมเชื่อว่าหุ้นประเภท
ครับ
high dividend yield ที่ให้ปันผลเนี่ย
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับมีให้เลือกอีกเยอะเลยนะครับซึ่งผมมองว่าน่าลงทุนนะครับเพียงแต่ว่าเราจะดูแต่
อ่า ครับ
yield ในอดีตอย่างเดียวคงไม่ได้นะครับคงต้องไปมอง
อืม
outlook ในอนาคตก็ด้วยว่าฐานกำไรเขานะครับหรือว่าอัตราการจ่ายเงินปันผลของเขาเนี่ยยังน่าจะสูงอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งผมมองว่าก็ก็หลายตัวนะครับตัวที่เราเลือกมาเนี่ยอย่างเช่น Advance นะครับผมมองว่าคนก็ลืมไปนานพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ยิวก็เกือบ
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตัวอย่างพวกนี้ยังมีให้เห็นอยู่ครับ
ครับ
อืมค่ะนะคะนอกเหนือจากนี้มีกลุ่มไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษในมุมของ
อืมอืมอืม
เอเชียพลัส ในสัปดาห์นี้บ้างไหมคะพี่เทิดคะ
ครับธีมหลักเนี่ยผมก็ไปหุ้นเปิดเมืองนะครับกับหุ้นที่อย่างกลุ่มแบงค์นะครับเปิดเมืองเนี่ยก็จะเป็นอย่างตัว
ค่ะ อ่าฮะ
เอ โอ ที นะครับ perform ก็ค่อนข้างดีนะครับตัว ซี พี เอ็น นะครับตัว บี เอ็ม นะครับอีกประเภทนึงเนี่ยผมมองว่าหุ้นพวกสถาบันการเงินนะครับ K-Bank เนี่ยก็เป็นอะไรที่ยัง recommend เชียร์ต่อเนื่องนะครับแล้วก็อาจจะมีบางตัวนะครับอย่างเช่นตัว
อ่าฮะ
แบม นะครับซึ่งเราคาดการณ์ว่า earning quarter สองเนี่ยน่าจะดูดีนะครับเพราะว่าอัตราการที่มีการเก็บเงินนะครับหรือว่าการขาย
อือฮึ
asset ก้อนใหญ่แล้วจะมาชำระกันในช่วง quarter สองเนี่ยมันมีค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
earning quarter สองเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่โดดเด่นนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยผมมองว่านอนนิ่งมานานมากแล้วก็จะเป็นกลุ่มประมาณ
ค่ะ อืม
อืม
นี้ครับ
ครับ
ค่ะ
อย่างอย่าง K-Bank หรือ แบม ซึ่งก็ราคาขยับขึ้นมาในสัปดาห์ก่อนพอสมควรแล้วเนี่ยยังมี upside ที่เราสามารถเข้าไปลงทุนได้อยู่ใช่ไหมครับคุณเทิดศักดิ์
ครับยังมีอยู่ครับก็คือว่าถ้าเป็นตัว
อืม
แบม เนี่ยนะครับ fair value เนี่ยเราทำไว้ที่ยี่สิบสามบาท
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเป็น
อ๋อ
K-Bank เนี่ยเราให้ fair อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทครับ
อืมอืมอืม
อืมส่วนที่เหลือล่ะคะอย่างเปิดเมือง เอ โอ ที ซี พี เอ็ม เอ้ย ซี พี เอ็น นะคะแล้วก็เบมอันนี้เป็นการเก็งกำไรหรือว่าถือได้ยาวแค่ไหนอะคะพี่เทิดคะ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นการเล่นบนความคาดหวังเชิงบวกนะครับอัน
ค่ะ
อืม
เนื่องมาจากการฉีดวัคซีนนี่แหละครับแต่ว่าบางตัวเนี่ยถ้ามองแฟร์ใกล้ๆอาจจะตึงไปหน่อยนะครับอย่าง
อ๋อ
เอ โอ ที เนี่ยแฟร์เราทำไว้ประมาณสักหกสิบเจ็ดบาทซึ่งมันก็เกินมาละนะครับแต่ทีนี้เนี่ยปกติเขาจะ
ค่ะ
สิ้นสิ้นงวดบัญชีนี้ตรงชาวบ้านเขานะครับเพราะนั้นอีกไม่นานก็คงจะเลื่อนไปใช้แฟร์ปีหน้าซึ่งมันจะเห็นตัวเลขประมาณสักเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับอันนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซี พี เอ็น เนี่ยเราทำแฟร์ไว้ประมาณห้าสิบแปดบาทครับก็ยังเหลือ
ค่ะ
upside นิดหน่อยครับ
อืมอ่ะอันนี้พอจะเก็งกำไร
อ่านะครับ
นะคะกับ
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง สิบหก นะครับ อยากให้กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนกันด้วย เรายังมีวิดีโอดีๆให้รับชมกันอีกเพียบเลย และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรายการแบบสดๆ ไปดูได้ที่ Facebook TNN Live นะครับ อีกหลากหลายช่องทางที่สามารถรับชมได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คุณผู้ชมกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ